my full name is p u ญ y a p ั t b o บ g งก t โ l a า n my nickname is f o k k i graduated from Sa ธ i t bilingual school of Grand กร n s t i t university and i'm currently 18 year s old. ครับชื่อปุญญพัฒน์บงกฎโบราณนะครับชื่อเล่นชื่อฝุกจบจากโรงเรียนสาธิตมอลังศิตครับออตอนนี้ติดคณนะทันตแพทย์ับมหาวิทายาลัยลังศิตแต่ว่าระหว่างที่ทำข้อสอบก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งครับเพราะว่าก็ได้ ติวตามที่ทางสถาบันแนะนํามาครับหลังจากที่ผลสอบออกมาก็ตดก็รู้สึกดีมากๆเรียนคอร์สการันตีมาครับวันนี้ครับก็มาคอ,อร์สเทรนความถนัดทันตะแล้วก็สัมภาษณ์ในช่วงแรกนะครับเขาก็จะมีการแนะนําการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ว่าจะโดนคําถามประมาณไหนบ้างแนวทางในการตอบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการาให้เราฝึกเขียนเรียงความที่ดีมากๆเพราะว่ามันได้ทําให้ผมช่วยเหมือน reflex สิ่งที่ผมคิดเหตุผลจริงๆแพช s i o ในการที่จะเรียน ต่อในขณะนี้ขอให้สู้ๆนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสหน้ารออยู่เสมอครับได้จริงติดจริงต้อง MST Med ครับ